เจ้าหน้าที่ยุติการค้นหาพระติดถ้ำ วันที่ หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากกรณีเมื่อเวลาประมาณ สิบสองนาฬิกา เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งเหตุว่ามีพระธุดงค์เข้าไปปักกลดในถ้ำพระไทรงาม ในพื้นที่อำเภอเนินมะปราง จังหวัดพิษณุโลก หลังจากเกิดฝนตกหนัก ทำให้เกิดน้ำท่วมปิดปากถ้ำ และได้ประสานงานเจ้าหน้าที่กู้ภัยเข้าไปตรวจสอบ ต่อมาเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกา เจ้าหน้าที่กู้ภัยเดินทางพร้อมถังออกซิเจนและอุปกรณ์นำทาง เข้าไปค้นหาภายในถ้ำเป็นครั้งแรก ล่าสุดเมื่อเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกา เจ้าหน้าที่กู้ภัยออกมาจากถ้ำ ต่อจากนั้นได้หารือกับหลายฝ่ายที่เข้ามาช่วยเหลือ โดยมีข้อสรุปให้ยุติการค้นหาชั่วคราว เนื่องจากเกรงว่าจะเกิดอันตรายด้วยระดับน้ำภายในถ้ำที่สูงขึ้นเรื่อยๆ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิก หากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ